สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่วันนี้ป้าอ้อยก็มา พบมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วโอ้โหวันนี้ป้าอ้อยไปห้าหม้อมาเลยไม่ได้แพ็คของเพื่อนๆเลยกะว่ารีบไปรีบกลับ รีบไปรีบกลับเราก็จะรีบมาแพ็คไม่ทันหรอกโอ้โหมาถึง บ่ายสอง <laughs> เหนื่อยเหนื่อยจัดเลยแล้ววันนี้ป้าอ้อยก็เลยไม่ได้แพ็คแต่พรุ่งนี้ก็จะเริ่มทยอยแพ็คให้แล้วนะจ๊ะต้นไม้ ก็จะทยอยส่งเนาะเพื่อนๆเนาะอากาศร้อนมากเลยตอนนี้บ้านใครเจอลูกเห็บเจออะไรบ้างล่ะ เนาะก็ระวังกันบ้างฮีแต่บ้านป้าอ้อยเขาว่าจะมีฝนแต่ยังไม่มีเลยตกร้อนจังเลยร้อนมากๆวันนี้ <coughs> ป้าอ้อยก็ที่วันนั้นทำคลิป ก็นี่แหละขยายพันธุ์บอนซี่แบบอืมฟังมั่งแบบผ้าจอมตัดหัว ผ้าชิ้นอะไรอะไรป้าอ้อยก็ไม่ได้มาให้ดูก็เลยวันนี้จะเอามาให้ดู อ่าอย่างที่หนึ่ง อย่างที่หนึ่งเลยก็คือแบบนี้ ที่มันขึ้นมาแล้วมันไม่สวยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าที่ป้าอ้อยเคยซ่อนว่าตัดเลย ตัดตัดให้หมดป้าอ้อยตัดยกโคนตัดหมดเลยเนี่ยเพื่อนๆแล้วเข้าก็ขึ้นมาไหม้แล้วนะจ๊ะนี่ ขึ้นมาไหม้แล้วนี่เห็นไหมมันก็จะสั้นๆตะมุตะมิ อันนี้นะจะเป็นสหัสเดชะเพื่อนๆสหัสเดชะของป้าอ้อย อันนี้อ่าเป็นหัวเก้าก็คืออยู่ในกระถางนี้แหละ แล้วมันไม่สวยป้าอ้อยก็เลยตัดเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งเดือน ประมาณหนึ่งเดือนเพื่อนๆเนี่ยตัดแล้วก็ใส่ในตู้อบไว้เนาะช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยป้าอ้อยว่า บอนบอนก็ขึ้นช้าป้าอ้อยว่าหน้าหนาวดีกว่าเนาะหน้าหนาวดูใบไม่สดชื่นหรือยังไง แต่หน้านี้มันร้อนแต่ใบมันสวยกว่าหน้าหนาวแต่มันจะทิ้งใบไหวใบจะเรื่องเรื่องเรื่องไหว แต่ความสดใส ดีกว่าหน้าหนาวหน้าหนาวเหมือนใบจะแห้งๆด้านๆหรือยังไงที่เพื่อนๆมันก็แล้วแต่เนี่ยเนาะนี่ นี่นะจ๊ะนี่ประมาณหนึ่งเดือนเลยนะแล้วก็นี่เห็นไหมมันตัดตัดแล้วมันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้อันนี้คือตัด อ่าอยู่ในกระถางเดิมๆเนี่ยป้าอ้อยตัดเลยชึบ มันไม่สวยขึ้นมาไหมเพื่อนๆบอกแล้วยังไงเขาก็ขึ้น ขึ้นมาไหมใบเขาก็สวยเพื่อนๆ อันนี้แบบปาดจอม นี่ปาดจอม ปาดจอมก็จะขึ้นมาต้นเขาก็จะเสมออย่างนี้ต้นแม่เขาก็จะไม่มีต้นจอมอ่ะมันจะไม่มีมันก็จะมีต้นลูกต้นเต้าขึ้นมาอย่างนี้ ตอนที่ป้าอ้อยปาดจอมไป อันนี้ ลูกหมายปะวะ มันจะเป็นใบที่สีชมพูคล้ายๆแบบร่วงลาดนะเพื่อนๆเนี่ยแต่พอตัดแล้วขึ้นมาให้มาเป็นซี่นี้เลย นี่คนละซี่คนละเลื้องกันเลยนะจ๊ะน่าจะเป็นลูกไม้เนาะเนี่ย ลูกไม้หรือร่วงลาดวะ <laughs> ลูกไม้ก็ว่าไข่จนหมดจำไม่ได้เพื่อนๆเนี่ยแหละเนี่ยมันขึ้นมาอันนี้คือไม้ปาดจอม อ้อยก็ใส่กระถางเนี่ยไว้เนี่ยตั้งก็ประมาณเดือนนึงแหละจะทำรุ่นๆเดียวกัน และอันนี้คือแบบฟังฟังทางหัวเพื่อนๆ ฟังทางหัวมันก็จะมีจอมแม่แล้วก็มีลูกขึ้นมาเช่นต้นนี้ต้นนี้คือเป่าวุ้นจิ้นนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยฟังหัวอันนี้คือแม่แล้วก็พาลูกพาเต้าขึ้นมาด้วยแต่แม่ก็จะใหญ่กว่าเห็นปะ แต่อันนี้แม่เพิ่งจะขึ้นมาอันนี้น่าจะเป็นหนุมานลูกยังไม่มาอันนี้ฟังทางหัว อันนี้ก็บรรดาอันนี้แหละใบข้าวๆไม่รู้จะเป็นกวนอิมหรือ แต่ดูรากเพื่อนๆหล่นออกมาขนาดนี้ไม่ต้องกลัวบอกแล้วว่าหัวใหญ่เพื่อนๆเนี่ยป้าอ้อยฟังทั้งหัวเลยอันนี้ อันนี้ผ่าลูกขึ้นมาด้วยหัวนี้ปลาบุญจิ้นอันนี้น่าจะเป็นต้นแม่เพราะใหญ่กับเข้าแล้วก็จะผ่าลูกมาอีกสามต้น อันนี้หนุมานยัง ยังไม่ผ่าลูกมาเพื่อนๆมาต้นเดียวนี่อันนี้ฟังแบบทั้งหัวแต่ป้าอ้อยฟังรวมกันเพราะกระถางมันไม่มีจ้ะเนี่ยเพื่อนๆต้นต้นบอนซี่อันไหนที่มันไม่สวยมันไม่โตป้าอ้อยก็เคยทำให้เพื่อนๆดูไปมาต้องวันไอ้เหี้ยนกมันมาทะเลาะกันปวดหัวเลยวันนี้ป้าอ้อยอากาศก็ร้อนแล้วมันมันเนี่ย แจ๊กแจ๊กกันอยู่เนี่ย เพื่อนๆตัดเลยตัดทิ้งตัดทิ้งฟังไข่ไม่ปาดจอมก็ฟังฟังทั้งหัวไงแหละเดี๋ยวมันก็ขึ้นแต่มันช้าหน่อยเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนนะจ๊ะใช้เวลาอันนี้ปาดจอมปาดจอมมาต้นมันจะใหญ่กว่าเนาะมันก็อยู่ที่หัวเพื่อนๆอันนี้หัวหมายมันพันมันเป็นปีแล้วเนาะ ห้องป้าอ้อยเนี่ยไม้เป็นปีมันก็จะโตไวถ้าไม้มันหกเจ็ดเดือนมันก็จะโตตามอายุของมันนี่แหละจ้ะเพื่อนๆแต่ขึ้นมาเนี่ยให้มาบอกแล้วมันก็จะสวย ซีซั่นมันจะสดใสกว่าเดิม อันนี้ก็คือการขยายพันธุ์ขยายพันธุ์แบบแบบต่างๆคือบอนซี่ที่ป้าอ้อยมาให้ดูคือไม่ตายเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนๆเพื่อนจะทำมันให้รูปร่างแบบไหนจะพาน้องไปอยู่ในสถานะไหนจะร้อนจะหนาวจะผ่านจะฝนจะนั่นแหละ ใบไม่สวยใบขี้เล่ป้าอ้อยมาทำให้ดูหมดทุกอย่างเพื่อนๆคือยังไงก็ไม่ตาย มันไม่สวยตัดใจใบทิ้งแต่นานจะได้เชยชมใบท่านแต่ท่านก็เนี่ยเห็นไหมขึ้นมา ได้อุณหภูมิที่เหมาะสมได้น้ำที่ดีถ้าเลี้ยงในอุณหภูมิเหมาะสมน้ำที่ดีก้านก็จะใหญ่ ใบก็จะแบบสดใสใบจะดูแบบไม่แห้งกระด้างอะไรประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะนี่ เห็นไหมขึ้นทุกต้นจ้ะเพื่อนๆขึ้นทุกต้นนี้ขึ้นมาเป็นกอเลย นี่เป็นกอเลยไม่ใช่น้อยเลยเนี่ยอันนี้ป้าอ้อย แต่ป้าอ้อยก็จำได้ว่ามันมีหลายๆหัวเหมือนกันแหละหัวแม่หัวลูกอยู่นะมันไม่สวยป้าอ้อยก็เลยตัดทิ้งมันเป็นบอนดั้งเดิมแหละเนี่ยตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งแล้วเข้าก็ขึ้นมาอันนี้ฟังทั้งหัว อันนี้แบบปาดจอมนี่เห็นไหมขึ้นเหมือนกันหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นบอนซี่ไม่ว่าจะขยายพันธุ์แบบไหนหรือว่าเขาจะมีลักษณะยังไง เขาก็ไม่ตายนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้ป้าอ้อยก็เลยเอามาให้ดูประมาณนี้วันนี้อาจจะไม่ได้ทำคลิปอะไรที่แบบมันยืดยาวเพราะว่ามันก็จะมืดแล้วแล้วก็ ป้าอ้อยวันนี้โอ้โหเวียนหัว ขับรถไปห้าหม้อด้วยร้อนมันร้อนมากจริงๆจ้ะแล้วก็จะมีบอนซี่มาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ อ่าป้าอ้อยก็จะมาค่ายบอนซี่ ก็ค่ายเรื่อยๆค่ายทุกวันแหละวันละเล็กละน้อยก็ค่อยๆดูจะไม่ได้ค่ายทีเดียว ยืดยาวอันนี้วันนี้จะมาให้ดูไหมอันนี้ ซับเซตที่จะมีต้นเดียวนะ ซับเซตที่ใส่แม่พันธุ์นี่ป้าอ้อยบอกแล้วว่ามันสวยสวยจริงสวยจริงๆจะซับเซตที่นี้เพื่อนๆใครจะรับต้นนี้อยู่ที่ซ่องร้อย ซ่องร้อยห้าสิบบาทซับเซตที่ต้นนี้นะจ๊ะ ซ่องร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆใครจะรับก็ฮัลโหลโทรห้าป้าอ้อย เป็นไซแม่พันธุ์จะซับเซตที่ สองร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆ มันจะเวียนหัวจังเลยวันนี้ นี่สับเซฟที่ นี่นะจ๊ะเพราะว่าเออนี่ป้าอ้อยก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อเพื่อนๆบางคนยังไม่มี อันนี้มีนามว่าคุ้นเมืองเพื่อนๆคุ้นเมืองมีหู้ใต้ใบ แต่ส่งเหมือนไอ้นี้เลยเนาะแต่อันนั้นใบมันตรงนี้จะไม่กลม <coughs> นาลายป้าบนนทกอะ ส่งขายกันเลยแต่อันนั้นใบเขาจะซ้ำเลี่ยมกว่าหัวตรงนี้มัน มันจะอ่าไม่มีหู้ยาวขึ้นมาไงจ๊ะแต่อันนี้เป็นคุ้นเมือง คุ้นเมืองนี้มีหู้ใต้ใบคุ้นเมืองก็เป็นบอนเก้านะซาส้มนะจ๊ะตับอะไรไม่มั่นใจไม่รู้ว่าตับวีรชนหรือว่า ตับพระเจ้าสิบทิศอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อนๆนะแต่เป็นบอนตับเพื่อนๆใครจะรับต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบบาทจะคุ้นเมืองคุ้นเมืองมีหู้ใต้ใบจะคุ้นเมืองมีหู้ใต้ใบ นี่นะ ต่อไปอัมพรเพื่อนๆอัมพรไซแม่พันธุ์ฟอร์มกอมีลูกเต็มอกเลยจ้ะนี่มีลูกเต็มอกบอนซ้วยนะจ๊ะบอนใบซ้วยบอนใบใหญ่ด้วยนะเนี่ยแล้วเขาจะแตกกอเก้งจ้ะอัมพรเนี่ยนี่นะจ๊ะเพื่อนๆอัมพร ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อย สองร้อยสามสิบบาทเพื่อนๆมีลูกแล้วนะอยู่ในอกสองร้อยสามสิบ อัมพร สองร้อยสามสิบบาท เลี้ยงไว้เถอะมันสวยนะจ๊ะป้าอ้อยยังชอบเลยอัมพรเนี่ยเห็นไหม ดูสินี่นี่นี่ยังงาม ต่อไปพระโมคคัลลานะ นี่ใส่แม่พันธุ์พระโมคคัลลานะต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาทจะพระโมคคัลลานะอยู่ตับพุทธประวัติ เพื่อนๆใช่ไหมใช่สิพุทธประวัตินี่แหละ พระโมคคัลลานะนี่เป็นบ่อนกาบจ้ะ บ่อนกาบสวยนะเมื่อวานมีนางมณีเมฆรานะเพื่อนๆบ่อนกาบไม่มีใครสนใจเลยสวยนะจ๊ะ อันนี้ก็บ่อนกาบอีกหนึ่งต้นอันนี้คือนางละครเพื่อนๆนางละครต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สามร้อยห้าสิบใส่แม่พันธุ์เนาะมันมันแพงเพื่อนๆบอนซี่นี่เพื่อนๆดูรากเนี่ย มีหัวนะจ๊ะบอนนี้เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆนางละครนะเพื่อนๆนี่ เป็นบอนเก้านะจ๊ะบอนเก้านะสะสมนางละคร ต่อไปอันนี้คือฤาษีโคบุตรเลือดต้นเดียวๆแล้วที่มีลูกมีเต้าเข้าไปหมดแล้วมีคนเอฟไปแล้วเนาะ ต้นเดียวๆนี้สองร้อยยี่สิบบาทนี่สองร้อยยี่สิบบาทจ้ะนี่โคบุตร ต่อไป อันนี้มีนามว่าเศร้าโพธารามฟอร์มกอนี่ฟอร์มกอกอนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาท เศร้าโพธารามสวยๆเลยจ้าสองร้อยห้าสิบบาท มันกระลุ่มมันฝนจะตกเนาะ แต่ร้อนมากเลยเขาว่าสุพรรณวันนี้เอ้ยพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็ปลืนจะมีฝน แต่วันนี้กระลุ่มแดดไม่ค่อยออก มีฝนไม่ว่าให้มีลมอันนี้เจ้าคุณพระคลังฟอร์มกอจ้ะเพื่อนๆฟอร์มกอกอนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยหกสิบบาท มีไล่ต้นเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย ไล่ต้นมีซ่ามีสี่ต้นเพื่อนๆสี่ต้น ยังไงก็คุ้มสองร้อยหกสิบบาทสี่ต้นต้นไม่ถึงร้อยนะจ๊ะ นี่เจ้าคุณพระคลัง อันนี้อินทรชิตหน้าทองเพื่อนๆมี มีซ่องต้น มีลูกแล้วด้วยเนี่ยที่เด้ออกมานี่คือลูกนะเพื่อนๆลูกนะจ๊ะ ลูกนะ นี่แล้วอินทรชิตหน้าทองอันเนี้ยมันด่างแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยมันด่างเห็นไหม เพื่อนๆเห็นมันด่างไหมจ๊ะ มันสวยมากเลยเพื่อนๆมันเริ่มกัดซี่สวยแล้วนี่อินทรชิตหน้าดองเออหน้าทองด่างเรื่องด่างทองแล้วนะจ๊ะ อินทรชิตหน้าทองต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทไซส์แม่พันธุ์เพื่อนๆอยู่ตับรามเกียรติ์ เป็นลูกของทศกัณฐ์จ้ะอินทรชิต ธรรมดาเข้าชื่อรณพักษ์เพื่อนๆเข้าชื่อรณพักษ์บอกแล้วเข้าไปลบชนะกับพระอินทร์ ทศกัณฐ์เลยตั้งชื่อให้อินทรชิต อันนี้ทศกัณฐ์เพื่อนๆมีลูกแล้วกัดซี่สวยขนาดนี้นี่ทศกัณฐ์มีลูกแล้วหนึ่งต้นต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยแปดสิบแล้วกำลังมีลูกนอกขึ้นอีกหนึ่งต้นนะจ๊ะนี่เท่ากับได้ไปสามต้นเลยเนาะหนึ่งต้นกับอีกสองนอ ทศกัณฐ์ถ้าลองกัดซี่ชมพูอย่างนี้แล้วก็คือหัวแก้แล้วเพื่อนๆบอลมีหัวแล้วจ้ะนี่รับรองได้ หัวแก้แล้ว อ้าว ต่อไปเป็นบอนต้นเล็กอันนี้หม้อหม้อยอดเดชเพื่อนๆ หม้อยอดเดชใช่ไหมหม้อยอดเดชใช้ หม้อยอดเดชนะจ๊ะดูนี่หม้อยอดเดชต้นนี้ใครจะรับอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หม้อยอดเดชหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้ยร้อน หม้อยอดเดช หนึ่งร้อยห้าสิบนะจ๊ะหม้อยอดเดชนี้เพื่อนๆเป็นบอนใบกลมสวยนะ นี่นี่เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆจ้านี่หม้อยอดเดชหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไป อันนี้มีนามว่าวังทอง นี่ วังทอง วังทองต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะวังทองสวยๆเลยนี่วังทองเป็นบอนไส้ประกวดนะจ๊ะวังทองเนี้ย เป็นบอนไส้ประกวดหนึ่งร้อยยี่สิบ วังทอง หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้เพื่อนๆต้องไปเลี้ยงต้อยเอาหน่อยเนาะพอป้าอ้อยเอากระถางเล็กมา นี่กระถางเล็กนี่หนึ่งร้อยยี่สิบแต่สามารถอัพกระถางได้แล้วแต่ป้าอ้อยไม่ได้อัพให้ เพื่อนๆมันก็จะได้แบบถูกหน่อย อันนี้พริกกับเกลือจ้ะพริกกับเกลือต้นนี้เห็นไหมสีสดสวยสดใสอันนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท นี่เอาไปอัพกระถางได้เลยนะจ๊ะต้นแก่แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบบาท พริกกับเกลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่เอาไปอัพกระถางเราเองเนาะนี่ใครนี่ จะรับก็ทักป้าอ้อยมาพริกกับเกลือนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อไปอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้อันนี้บอนก้าบอนสวยเพื่อนๆอันนี้มีนามว่าวิรัญญาเพื่อนๆวิรัญญาต้นนี้ใครจะรับบอนก้ามนะเขาจะกัดซี่สวยมากเลยนะ บอนก้าบอนไอ้นี่วิรัญญาต้นนี้ใครจะรับอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะเริ่มกัดซี่มาแล้วเห็นไหม เห็นไหมจ๊ะนี่เริ่มกัดซี่มาแล้วนี่ บอนนอกตู้นะพ่อป้าอ้อยก็มันตั้งนอกตู้นะจ๊ะเพื่อนๆไม่ตายนะจ๊ะวิรัญญา อ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาท บอนกาบวิรัญญา ต่อไป อันนี้ชื่ออะไร อ๋ออันนี้ชื่อทองประกายแซดจ้ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันเป็นสายตั้งแม่แล้วนะเพื่อนๆแต่ว่ามันนะเพื่อนๆไปอับกระทั่งเองอันนี้ทองประกายแซด หู้เขาจะ เนี่ยหู้เขาจะทับซ้อนกันแบบนี้นะเพื่อนๆ เนี่ยหู้เห็นไหมเขาทับซ้อนกันแบบนี้นะจ๊ะ นี่ให้ดูชัดๆนี่การจะเป็นสีชมพูนะจ๊ะมันคนละเรื่องกับหัวใจมังกรคนละเรื่องเลยจ้ะอันนี้มีนามว่าทองประกายแซดได้มาต้นเดียวเนาะทองประกายแซดนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ อุ๊ย จดใหม่ เปียกน้ำไปแล้ว ทองประกายแซด ได้มาต้นเดียวจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นสายตั้งแม่แล้ว อันเนี้ยสายตั้งแม่แล้วบอลมีหัวแล้วจ้ะเอาไปเปลี่ยนกระถางเอาเพื่อนๆ อึ๊บ อ้าวอันนี้ก็คือพริกกับเกลือเหมือนกันพริกกับเกลือต้นนี้ ก็ร้อยยี่สิบบาทเท่ากันจ้ะเพื่อนๆหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่ากัน พริกกับเกลือเนาะพริกกับเกลือล้างมือก่อน ร้อยยี่สิบบาทเท่ากันจ้ะ นี่ พริกกับเกลือ เพื่อนๆ ต่อไปอึ๊บ อ้าวพริกกับเกลืออีกแล้วจะมีมาสามต้นเพื่อนๆเราเออ พริกอืมไข่เคี่ย <laughs> ไข่เคี่ยไก่เศรษฐีพริกกับเกลือเพื่อนๆร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันจ้ะพริกกับเกลือนะสวยๆเลย ร้อยยี่สิบมีสามต้นสามกระถางต้นไหนก็ได้ ใบใหญ่เท่ากันทรงพุ่มเหมือนกันเพื่อนๆ พริกกับเกลือ ต่อไป อันนี้อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้เพชรมรกตนี่ เพชรมรกตมีหู้ใต้ใบนะจ๊ะนี่มีหู้ใต้ใบ รูปร่างเขาจะเป็นอย่างงี้เขาจะเป็นสีชมพูเงาเงาใบเขาจะงิกงิกงอนงอดอย่างเงี้ยไม่ใช่ใบเป็นงิกนะเพื่อนๆมันเป็นเองนะเพื่อนๆ มันเป็นทรงใบของเขานี่สวยๆนี่เพื่อนๆ ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะเพื่อนๆต้นแก่แล้วนะจ๊ะอันนี้ต้นแก่แล้วเนาะเป็นสายตั้งแม่แล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นสายตั้งแม่แล้ว ทะเลาะกันจังเลย เพื่อนได้ยินไหม ป้าอ้อยแล้วปวดเฮด อันนี้ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะจ๊ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรมรกตนี่ หนึ่งร้อยแปดสิบต้นนี้นี่เพื่อนๆสวยนะจ๊ะสวย ใส่ตั้งแม่แหละอึ๊บ นอนมันกิน เพื่อนๆอันนี้นพเก้า นพเก้านี่เรื่องแบบนี้เรื่องแบบนี้อันนี้ก็คือใส่ตั้งแม่ เรื่องแบบนี้แบบนี้ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเพื่อนๆนพเก้านี่นะ นี่เอาไปอับกระทั่งเอาเองจ้ะเพื่อนๆหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ต้นใหญ่เลยจ้ะสูงแล้วเป็นไซตั้งแม่แล้วจ้ะเนี่ยนพเก้านี่เนาะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เอาไปอับ กระทั่งเอา อันนี้มีนามว่าริมครอบฝาเพื่อนๆ แต่มันไม่ป้ายนี่มันไม่ป้ายแต่มันก็สวยนะจ๊ะริมครอบฝามันเป็นบอนที่สวยเนาะเพื่อนๆนี่ริมครอบฝาต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ริมครอบฝานะจ๊ะ ริมครอบฝาแพงนะ ร้อยยี่สิบ มันจะแพงมันจะอะไรกระชังเพื่อนๆค่ายให้มันถูกชื่อนี่ริมครอบฝา มองไปก็คล้ายพญาฟ้าลัวเออพญาพานทองแต่จริงคือริมครอบฝา แล้วอันนี้ก็คือนางเสื้อดาวนี่เพื่อนๆเป็นไซแม่พันธุ์ได้แล้วนางเสื้อดาวไปอัพเอาเองเพื่อนๆ กระทั่งนี่นางเสื้อดาวต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท นางเสื้อดาว สวยนะจ๊ะนางเสื้อดาวเนี่ย นางเสื้อดาวหนึ่งร้อยห้าหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนางเสื้อดาว นี่นะจ๊ะหนึ่งร้อยแปดสิบ สูงฟุตกว่าแล้วจ้ะเพื่อนๆ ต่อไปนพเก้าอันนี้มี ชีเมจะได้กัดน้อยแต่นี่ความเรื่องความสวยแดงมีซ้ำซี่แล้ว นพเก้าต้นนี้ก็ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันจ้ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท นพเก้านี่เป็นบอนสวยนะบอนค่ายดีนะเพื่อนๆนพเก้าเนี่ยสวยจริง เอ้าทำไมไม่เอาชื่อทิ้ง นพเก้า ต่อไปอันนี้ อันนี้ไก่ชะม้อยกับพลอยนารา มันปนกันอยู่นี่อันนี้คือพลอยนาราเนี่ย มาในนามพลอยนารานะจ๊ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นอย่างจ๊ะอันที่งิกงิกกระจ้อยลอยกระจ้อยลอยนี่คือไก่ชะม้อยมีซ่อง มีซ่องต้นในกอเดียวกันเพื่อนๆอันนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทเพื่อนๆ หนึ่งร้อยหกสิบบาท ไก่ชะม้อยกับพลอยนารา ร้อยหกสิบจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่แหละวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่มาแบ่งปันเพื่อนๆประมาณนี้แล้วก็มีความรู้ที่มาแนะนำเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ด เคล็ดลับน้อยๆเพื่อเพื่อนๆโอ้โหช่วงนี้ป้าอ้อยบอนซี่อากาศร้อนจังเลยใบเรื่องใบ อะไรไม่ต้องกลัวจะไม่ตาย นี่อันนี้ปาดจอมซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเรานั้นนี่ตัดทิ้งหมดเลยโพ่ไหมเพื่อนๆโพ่ไหมนี่ โพ่ไหมนะไอ้เคยที่ซุ่งๆโยงๆแต่นี่มันโผล่ออกมานะพูดถึงน้องตู้นะมันก็จะเขะเกน แล้วเนี่ยเอาใส่ในตู้ไว้เลยเดือนหรือซ่องเดือนเพื่อนๆทำแบบเนี้ยอันนี้ป้าอ้อยปล่อยไว้สักประมาณหนึ่งเดือน ต่อไปอีกสักสองเดือน พอดูพุ่มเท่าที่เพื่อนๆพอใจเอาออกนอกตู้เลยเอาออกตอนเย็นแล้วก็มาตั้งข้างนอกเพื่อนๆก็จะได้พุ่มตามใจตัวเองที่ว่าต้องการพุ่มเท่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะเออนั่นแหละแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่พอใจอยากให้เขาสูงอีกใครชอบบอนสูงบอนใหญ่ก็ ตั้งใส่ในตู้ไว้แต่ป้าอ้อยว่าสักสองเดือนอ่ะพอดีนี่นะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมอันนี้ฟังทั้งหัวไม่ได้ทำอะไรเลยเอาหัวฟังนี่เพื่อนๆหัวฟังพาลูกพาเต้าออกมาไล่ต้นเพื่อนๆถ้ามันแก้แล้วมีตานอที่ครบ ถ้าที่มันไม่แก้ตานอไม่ครบมันก็จะไม่มีเนาะเพื่อนๆนี่เนาะนี่เอามาให้ดูเพราะฉะนั้นบอนซี่ ไม่ตายไม่มีวันตายจ้ะ ปลูกบอนซี่ดีที่สุดเพื่อนๆน้ำไม่ต้องลดแช่น้ำไว้ก็ได้ ถ้าใครอยากจะลดเช้าก็ลดเช้าป้าอ้อยไม่เคยลดเช้าเย็นหรอกเอาความจริงอะป้าอ้อยลดเช้า บางวันก็ลดวันเว้นวันแต่น้าร้อนเนี่ยลดทุกวันแต่ถ้ามีแช่น้ำก็ไม่ลด จ้ะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะที่เข้าแวะเข้ามาชม ฝากเพื่อนใหม่ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ป้าอ้อยด้วยจ้ะฝากเพื่อนเก่าก็ช่วยกดไลค์กดไลค์ให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยได้ทำคลิปดีๆ ถ้าใครมีอะไรอยากแนะนำป้าอ้อย ติดต่อห้าป้าอ้อยโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ จำเบอร์ตัวเองไม่ได้เลยศูนย์เก้าแปดหนึ่งสามหนึ่งสามสี่สามสองนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า โทรห้าป้าอ้อยได้ตลอดเวลาป้าอ้อยมีเวลาคุยป้าอ้อยก็จะคุยด้วยทุกคนเลยนะจ๊ะถ้าป้าอ้อยเออไม่ได้รับสายเพราะโดยมากโทรหลายป้าอ้อยไม่ได้ยิน โทรศัพท์ป้าอ้อยไม่ได้ยินไม่รู้เป็นเพราะอะไรป้าอ้อยต้องเปิดเข้าไปในระบบของไลน์อ่ะป้าอ้อยถึงจะได้ได้ยินจ้ะ เอาละวันนี้สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนยังโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะ สวัสดีจ้า